Inside button Cat kelso lần này. Ba đi đưa lạ đưa. Ba đi đưa là bão. bài đi. Ba xong bao đi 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 thật kelp. Ba đi đi thật Cắt Ba đi thật kelp. đi ให้ตากล้องไม่บ่น่าะตูเาตากล้องไม่นั่นนี่แฟนเราพิเศษเด้พิเศษเลยแฟนบ่แฟนบ่ฮะแฟนดิมาเปิดภาพใหม่พี่น้องเนาะ ก็เนิกนกะรับทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนะาะบ่าวซอยู่ภายในเรือว่าต่างประเทศกันยินดีตอนรับขับสุสัทธ์เบากสนบท็อกชอบปุปัาวเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยวันนี้กะมาอัปเดตหรือต่อจากอีพีพที่แล้วเนาะมาเบ่งเลี้ยงที่ดินเนาะทีมงานเท่ากับพูดและยังอยู่ภายในยังยังอยู่ใน บาดอยู่พี่น้องเนาะ,ะเขายังประสานง่ายๆก็คือประสานเบาเตียงทองเราประสานเรื่องอะจะปรับด้วยเอารถไมโครมาขุดอยู่นี่พี่น้องเลยนี่มาขุดตอ่อไม้ไงนี่แต่ว่าแม่น้อ,นองสลีเราก็เอาอันนี้แล้วขุดเอากระจกนี่แล้วขุดนี่เอากระจก คุดพ auto. <autour> <END Be at> <parece> ี่น้องเขาก็แบบมีไงคือคือผู้ใหญ่เขาผู้ใหญ่เนาะเอาไงคือผู้ใหญ่ทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเพิ่นสวยเนาะเพิ่นสวยซื้อดินให้แล้วแล้วก็แม่เรื่อว่าขอบครัวน้องซาลีเพิ่นก็เอาใจใส่เด้พี่น้องได้ เพิ่นก็อยากช่วยเหลือซ้ําซ้ําซอยได้เนาะเพิ่นก็จะขุดแบบนี้พี่น้องเอ้ยแนวทําิดก็รถรถผู้ใดก็บ่อันนี้เนาะง่ๆคือบ่มาขุดให้เนาะรถไทยรถฟอร์บัดนี้เราก็ซ้ําที่เราเฮ็ดได้เรากเอาขวัเอาหยังนี่แหละมาตัด มาขุดออกสําใดได้สํานั้นเนาะถ้าว่าท no. ีมงานอ่าบ่าวเตียงทองเพิ่นหารถไมโครหรือว่ารถจกนะบ่ได้ก็จําเป็นต้องได้ใช้มือจังซี่แหละในเฮาได้ก็เฮ็ดเานลจัมือจัมือก็เฮ็ดบดนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้เขายังไปประสานอยู่เนาะ บ่าวเตียงทองพินไปประสานแล้วก็ทีมงานลาวใต้เฮาบ่าวจิ๊บบ่าวตูนมาอนงเพินแกไปนําบ่าวเตียงทองนะแต่ว่าบ่าวกูมาเบิงเรื่องที่ดินนี้เนาะมาซอยน้องสาลีพี่น้องเอ้ยเบิงเราขุดบาตเบิงบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเราก็บ่ปะบ่ทิ่มเด้อพี่น้องเด้อเราก็บ่ได้เราคือแนเราก บ่ได้ให้เต็มผู้ใหญ่ซอยนะเราก็ซอยเองซอยตนเองกันพึ่งตนเองคือกันพี่น้องเนาะหรืว่าใครสิเอิ้นไดนเาก็เฮ็ดตามที่เฮ็ดได้นะพี่น้องเเนาะนี่เราก็ขุดเอาจกเอาหยังเละขุดนี่มื่อเมื่อยจากอันนีนี่เขาเลือยแล้วพอน้องหานเรามาเลือย

dạo bò say sữa say sữa bé ngoài conom đầy tay chia bé ngọc lạc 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 đi ปลายดีก็เป็นโฮจักสนุบพี่น้องนี่เลี้ยวกล้องหนี่นี่นี่เลี้ยวกล้องนี่ไม่นื่อยเนาะเอ็มอ่ะเราขุดอีหลักอีเรือจักมือเลยขุดนี่วันนี้เคยขุดจนคำหามองหามองคนมาดังหามองสิบตาตาตุ๊กเอ็ดก็ขุดตัดเลยหากสมดายเพลิงมาลหรอปะ แล <a> <ม>้ววะเอาดันข <uyor. S 2> ุดเอาเอาคากซื้อๆแล้ววะมีจักเอาจักตัดแล้ววะบ่ไว้คือเจ้าแห่งฝุ่นหมุดคนไหวคากุปปี้ฮัลโหลเฮ้เราก็เราคุเปี้คือเห็นเราไปเมื่อกี้นี่นะเราไปวัดเตีงไปประทานเรื่องรถไมโครแล้วจัตเจริญบ่กระบุหุ่เละมาเทนมาหน่อยมาเทนเขามาหน่ยงานบัดเตียงกับมาเทนมาถ้าไปนำกันด้

เพิ่นยังไปนี่เรียกต่างอื้เถอเพิ่นยังไปหารถจกค่ะรถไมโครค่ะว่าสิซอยได้บ่ไปกันเมคกลอเอาละพอน้องหารเลื่อยมื่อได้มน่นนะโอ้ยเมื่อยเมื่อยตัดไมนเพแหละ โอยเนอ่เจ้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ได้อีกบันตัดตัดบันแล้วี um, sure ่เล uh ้ว huh ต่อเด้อไรจะปหัดเน้อเพื่อตัดท่เพื่อเข้ามาขาวสิวัตจังไดพ่อขยังไปปรึกษานํามรถแมโค่คัน ป็นจะได้ละทึงหนะเขาก็บูู๊กันเขามาตั้งแต่คอยไปพุ่นะอืแบตสียบแบตตดแนีแบตตทรศัพท์นี่เรือหกเปอรตตอตอนีนี่เลือหกรนลงอหมาจกตัง

กูต่อโบธเนนเข้ามากำกุดกำเข้ามาแล้วฝนก็ตกเลยอยู่พี่น้องไอ้ทางนี้เยะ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 ตกกับตกแบบขีข้ขาดซนาฝนนี่ยนี่ตกแห้งพานเดียวแล้วก็เมื่อเมื่ออลไรก็เศร้าวันนี่ฝนก็เลยยังมา

สองี่น้องมาัยู่ันนี่มี่นี่มันอยู่นี่ไว้สองคนจะหันจะยถือไูจะ้้เ้ย้กกุ่นี่มันอยู่นี่นี่มันานมาถือไูจะเฮ้ยเฮ้ยนี่มันอยู่นี่นีอต ไอต็กไม่อ่ะนี่มาอยู่นี่เอ้ยพ่อใสเบียกไปเฮ้ยอาวายได้เน่ยมาสเนี่ลุ่หลัมัฮ้ยวินหัวอะไรกัดตั้งแต่ตัดไม้ไงฮะเนี่ย

mà quay tắt mà quay tất song tham bát tất liệu bà mặt chồng bước chồng cho chồng bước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  เงีย้ยแต่มือโค้งันสิมือกระดาษเด้งคือไรงาเด้งมากับเบลจักกินนอ้ยมันมีลูกมันมีผัวยังสดเงี้ยแต่มือโค้งดิมันทากับอย่อองอยา,างนั้นนี่มันบย

บเบล่าโเลียน<ม>เลย đ ้ y เปล่าปองตอนรมีขั้วแล้วก็ตอรบรม่ขั้วแล้วก็หยอ่อ,อ,อขาดแล้วแม่ไอ้เ้าไเจ้าใช่นี่เรม่มีนทำมี นี <Cornell> ่มขาดแบบนหนเก่งแบ่ตกด้องตายยังไเรียนได้อะใช่ใช่แช่มโอ้ตอนนั้นนะได้เสียงดีวันกลาเกนไหมเห็นช้าเนี่ Oh, Nào. Nào. cụ cút to thôi. hạ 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 này hạ hạt hạ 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 chắn thấy cái hết hết mất yeah. thôi bây giờ mày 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 tí mày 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 อยู่ซื้อกับห้าวนอนพี่เนาะมาทำนอนนะหิวเขาหิวเขาต่อต่อปัดนี่ทิศหนึ่งเนี่ยเบื้องแรง่ายดอกดูดิทำงานมาแล้วระวังรถได้ khoe cái nông hài ẻm, hang tắc nạp, khoẻ, xe lên, lên đuổi <laughs> นะฮะจุกนคดค้ดดตามหาตามหากเหมันจะจะจะขัดแต่ว่าจะหาก่อนนะจะขีดขีดไปขีดไปเห็นละหากมันตามนั้นไอ้จิงขุดล่องมาเนี่ย

วนี้ตั้งิงเมียนรตาแล้วกจะมากินข้านากนผักก้อนจนใหนซอกลุงไปลงบาาจักเช็คือกันไหมหากินข้าวก้อนยิ่งเขาเมื่อบะเข่าละบันเขาทั้งในอีกบันหับแผงละทอาเบิ้งบันนี้

เพราะว่าบอมีไพแฮดข่อยแฮดจุกอ้จุกนี่ไเ็ดนั่นี่หาพอ,อสข้อสํำใดขนึงนห่ใจนี่ก็หม่ให้ียวแล้วเราใหม่อบาเม็ดเลยก็มีแต่เนาะต่ด่น่สาวแต่นี้ถอไก็ยห้ต้นหวยก่อนติดช้าต้นมงัยแล้ว มันเลื่องจมหานมันเลืองจมูเลเนอะไม่ไม่มโอ้ดูเ็ดจมดกกลอกันตาขคนันตาดอกมุลินเกเบนนิโกฟิลกับตอันดอัดอัดอับรสุลมาย

Na cho ba hay đặc biệt ba la cái tin Cái đang siêu pro. Cái pro đến? Cái <laughs> cho trong cho thôi <laughs> liền nữa bà. Ô chỗ. Hay máu cho đấy Mình

Hoa lần nữa mẹ chào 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 mẹ

ตัวใหญ่เลยสิเออแม่ก็มาขุดมาคุณบอคำมาเห็นดแ่เบายใหรละพางมันไม่เปอากหรอลอยใช่แล้วฝันไป Ông ơi. cái này. Nè. Ô, tiền thằng mà làm chiều với mọn. Ôi, chiều, chiều. mẹ. Cái chị ta. Nè bay. Ai vô? bên. <laughs> Mãi cái cậy đấy hát cái này mà cái gãi lời hát mọi cái gãi <laughs> <bình cái> <laughs> bình... này cái gãi lấy hát mọi cái gãi cái này อัาไปมาด้อมาด้อกระทอใหญ่ยังยู่นี่แลอยากไปไปไหนนะครับรนนับอกขอจจไปบอกแล้วบอนี่ลอยลี่เราเห็ดลี่เลยนี่ไปว่าสั่งวะบูล่ถ้าว่าจะยินยินเราใส่สั่งแล้อ่ะไปสั่ง ผมเปนเบานุ่งเพราะสั่งเอาจริงเลยนี่ขึ้นล้อลยขึ้นล้อลยอนี่นอนนี่นอนระ่ายบนเนื้อความพันยิ่งย้เรา้ล่งกัดแคลซูเลยทางนี้บาดีด้วล่ะเด้อ

่องได้เหรอน่อเป็นไปได้แค่กุศลขีดว่ากุศลมาเนี่ยขีดได้โอ้ยง่ายยังต้นตาวเปอรนต์โบเมนั่นน้ององค์ได้อ่างงี้ขีดว่าแค่กุศลรถเหรออกโคตรเลยนี่แล้วห้าสิบห้าสิบประาณนี้สั่อหมอเกี่ยวได้ ปตูนาคอยบอสั่งเห็ดเขาพูดเลยคอยนี่เห็นเมน้องแก้วรอ่ะเม่น้องแก้วเม่น้องแก้วูันนี้แก้วพ่อเขาไม่ชอบเม่นาซาลีไปสั่งบอสไปสั่งเห็ดเมื่อที่หเขาไปสั่งเหดไสั่งเห็ดไว้ บเตียงนี่แล้บอกมน่อยพี่น้องเลว้าก็บพวกเว่าให้เฮ็ดท่นทีเลยหรอกแต่ว่าพุชากันนะว่าถ้ารถเอามามามาไทยมาดูมันเพงไหนคกับพูดเอาพดเอาล่อยไปแต่ละมือแตละมือแ่ลเมือนันมนมเงินไหมมีเงิน้อนนีเราอออันนี้คือเกาเมยเมยว่าไง เมื่อยผมิเสธเลยให้ตะกองไหมว่าหนาตะกองไหมนั่นนี่แฟนหรอพิเศษได้พิเศษเลยแฟนบ่แฟนบ่ฮะแฟนแ มีแพ้นอยู่พี่ลบานนี่โอ้เมื่อไ้มาถึงมาก่นมูเด้แกวมาไปเลยไปเบบมาแต่เช้าโอ้ากันเลยมีกำลังใจมีแพนอยู่พี่เห็นทีช่อยข้ามเม่อยเพนเนกันเลเอาโก้ที่ให้นี่ไงพ่อนบจิพอเดนบ้ากัลง่

เพื่อนเพื่อนเียงเพื่อนไอเตียงนี่เพื่อนไปเวืมกวิ่งกินเลย็นมาจ้ำเนาะนี่เนี่ยมาเกลเลยหนึ่งแต่คนนี้เขากะจ้ำเลย